ซักให้สะอาดสะอาดนะ โอ้ยนี่ เปียกไปหมดแล้วนี่ สะบัดทางอื่นสิ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมล้างจานด้วยล่ะ
มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวฉันแกะปลาทูให้นะ
อืม
เอากินจากของเปรี้ยวๆนี่กินนี่บ้างของมีประโยชน์ นี่ นี่ ปลาทู นี่น้ำจ้ะน้ำน้ำ เอ็งว่าไงนะ
น้าได้ยินไม่ชัดหรือยังไง
ได้ยิน แต่ข้าไม่แน่ใจ
คืนนั้นมันมาเก็บดอกฉันไม่มีดอกจะจ่าย ฉันก็เลยให้มันคิดบัญชีเบ็ดเสร็จก็แค่นั้นเอง
คืนไหน
นี่คืนที่แต่งงานไง น้าโมเดนอนท่องคาถาปลุกตัวอยู่นั่นแหละ
คืนวันแต่งงาน แต่เอ็งกลับไป
จะเป็นอะไรไปล่ะ น้าก็ได้ลูกพระประธานมายังไง
ไม่น่าเลย
ต่อไปนี้นะ น้าไม่ต้องมายุ่งกับลูกของฉัน
น่าเสียใจจริงๆเอ็งทำตัวดีมาตลอดเลย ถ้าเอ็งจะประพฤติตัวเยี่ยงนี้นะเมื่อสมัยก่อนข้าจะไม่เสียใจเลย แต่นี่มาตามวันแต่งงานอ่ะมันไม่ดี ข้าเคยขอเองแล้วถ้าเป็นแต่ก่อนแต่ก่อนนะ ข้าจะไม่ถือเลยแต่ถ้าเราอยู่ร่วมหอลงลงกันแล้วข้าขอเองก็ตกปากรับคำกับข้าแล้วนี่
มันก็แค่คืนเดียว
แต่คืนนั้นเองจะตัดสินใจร่วมหอลงลงกับข้า แล้วถ้าลูกมันโตขึ้น มันจะเอาหน้าไปที่ไหน
ก็ที่บ่าเนี่ย
ไม่น่าเลย นางจงไม่น่าทำเลย ไม่น่าเลย
นะ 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 นะอย่าทิ้งฉันไปนะ นะ นะ นะอย่าทิ้งฉันไปนะนะ อ้าวนะ นะ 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 นะตื่นสินะ นะตื่นนะตื่นตื่นแล้ว นะ นะตื่นสินะนะ